สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเกี่ยวกับ เลขเด่นนะครับ3วันเกิดในวันที่1สิงหาคมนี้เตรียมเฮนะครับดวงเศรษฐีกำลังเปิดมีโอกาสรวยข้ามคืน จะเรียกว่าฟ้าหลังฝนก็ได้นะครับหลังจากที่ทนทุกข์ทรมานกันมานานรับกรรมกันมานานนะครับอดอยากกันมานานถึงเวลาแล้วนะครับที่3วันเกิดนี้จะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์กับเขาสักทีนะครับเปลี่ยนชีวิตพลิกร้ายกลายเป็นดีนะครับให้กลับมามีอยู่มีกินนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังรับชมกันว่ามีวันไหนบ้างขอเกริ่นไว้ก่อนว่าคนเรานะครับเกิดมาบุญวาสนาไม่ได้ถือมาเท่ากันนะครับดังนั้นอาจจะมีบางท่านที่ถูกและก็มีบางท่านที่ไม่ถูกนะครับถึงแม้ว่าจะเกิดวันเดียวกันนะครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทั้ง3วันเกิดนี้นะครับช่วยดลบันดาลให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันที่1สิงหาคมนี้นะครับ วันแรกได้แก่ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับดวงชะตาท่านในช่วงนี้ หากท่านคิดจะทำการงานทำกิจการลงทุนใดๆนะครับในช่วงนี้ท่านจะต้องอาศัยแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนมิตรหรือแม้แต่คนในองค์กรของท่านนะครับลองมองดูคนที่มีความสามารถนะครับดึงเขาเหล่านั้นเข้ามาช่วยท่านในเรื่องของการงานท่านก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากการงานนะครับ ดวงของท่านในช่วงนี้ถือว่ากำลังมาแรงกำลังดีเป็นอย่างมากงานเสริมกิจการอะไรที่ท่านคิดวางแผนจะทำเพิ่มเติมเข้ามาให้ลงมือทำได้เลยนะครับมีโอกาสจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเพราะว่าดวงของท่านเปิดแล้ว แต่ขอเตือนไว้นะครับสำหรับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมท่านนะครับยังไงก็ขอให้ท่านพิจารณาในการให้ยืมนะครับว่าเหมาะสมหรือไม่ถ้าเกิดว่าช่วยไม่มากนะครับเห็นสมควรแก่ช่วยเอาที่เขาเดือดร้อนจริงๆนะครับถ้าท่านช่วยได้ก็ช่วยไปนะครับจะเกิดบุญกุศลอาจนำมาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของการงานเพิ่มมากขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งนะครับมีโอกาสได้รับโชคใหญ่จากหวยจากลอตเตอรี่อาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆรวยข้ามคืนก็ว่าได้นะครับ ต่อมาวันที่2ได้แก่ท่านที่เกิดวันพฤหัส คนที่เกิดวันพฤหัสนี้สำหรับดวงชะตาในช่วงนี้นะครับ เรื่องความเครียดนั้นค่อยๆบรรเทาลงไปแล้วนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาปัญหาต่างๆที่ลุมเล้าเข้ามาหาตัวท่านนั้น มันได้บรรเทาเบาบางลงไปบ้างแล้ว และช่วงนี้มันกำลังค่อยๆดีขึ้นนะครับ อาจเป็นเพราะท่านนั้นเหนื่อยมามากแล้ว ชดใช้กรรมมามากแล้ว เวลานี้คราวนี้ถึงเวลาที่ท่านจะได้รับความสุขบ้างแล้วนะครับ พูดได้ว่าช่วงนี้ดวงของท่านเปิดแล้ว ฟ้าเปิดแล้ว ศัตรูคนที่คิดไม่ดีกับท่าน คนที่หวังร้ายกับท่านนะครับ เขาได้แพ้ภัยตัวเองไปแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานถึงแม้ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นแล้ว ขยับขยายขึ้นแล้ว ขอให้ท่านนั้นมีความละเอียด มีความรอบคอบนะครับ ถ้าพยายามทำใจเย็นๆนะครับ จะลงนามในเอกสารอะไรจะทำอะไรนะครับ หายใจลึกๆ สูดหายใจ3ครั้ง ค่อยพูดค่อยจา ค่อยตัดสินใจนะครับ แล้วท่านจะไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับ สิ่งดีๆก็จะค่อยๆขยับมาหาท่านนะครับ แถมดวงในช่วงนี้นะครับ ถือว่าฟ้าเปิดจริงๆนะครับ คนวันพฤหัสนะครับ มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ที่กล่าวมานี้ก็ไม่ใช่ว่าคนที่เกิดวันพฤหัสนี้จะต้องถูกกันทุกคนนะครับ เป็นบางท่านนะครับ เพราะว่าบุญวาสนามีมาไม่เท่ากัน ยังไงลองเสี่ยงไว้นะครับ อาจมีโอกาสเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนได้นะครับ ต่อมานะครับ วันสุดท้ายได้แก่ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ นับตั้งแต่บัดนี้ไปนะครับ จนถึงอนาคตเลยนะครับ ขอให้ท่านมีความละเอียด มีความรอบคอบในเรื่องของการทำงานให้มากขึ้นนะครับ เพราะดูเหมือนท่านมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่าย แต่สิ่งเหล่านี้สามารถแก้ได้ด้วยการที่ท่านนะครับ ฝึกฝนตนเองนะครับ สวดมนต์ทำสมาธิ ทำใจให้นิ่ง นิ่งเข้าไว้นะครับ แล้วท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ เรียกได้ว่าการงานมีโอกาสก้าวหน้านะครับ หากท่านมีความรอบคอบ มีความละเอียด และก็มีสติในการตัดสินใจนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับ ก็มีโอกาส หากมีโอกาสนะครับ หยิบจับสัก 2-3 ใบนะครับ มีโอกาสถูกรางวัลที่1 หรือรางวัลใหญ่ๆนะครับ มีโอกาสเป็นเศรษฐีรวยในข้ามคืนได้เลยนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลทั้ง3วันที่กล่าวมานี้ ก็เป็นคำทำนายดวงโดยรวมโดยทั่วนี้นะครับ ขอให้ทั้ง3วันเกิดนี้นะครับ มีความโชคดี มีความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตนะครับ ขอให้ถูกหวย ขอให้รวยกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ